สวัสดีครับผมวันนี้ผมจะพาเลาะภูจ้อก้อนะครับวันนี้มาฝั่งทางบ้านป่าเม็กนะครับพาจะไปดู หน่อไม้ที่เป็นหน่อไม้ไฟไหม้มันออกมาแล้วฝั่งนี้มันจะมีหน่อโจดเยอะนะครับเดี๋ยวผมจะลองเก็บหน่อโจดก็จะแตกต่างกับหน่อไร่หน่อ ไม้ลวกที่เราเคยเก็บลงไปนะครับเดี๋ยวลองเก็บลงไปดูว่าหน่อไม้ชนิดนี้มันจะแกงอร่อยหรือเปล่านะครับผม ว่านี่ครับหน่อโจดหน่อไม้ไผ่เป๊กนะครับไผ่เพ็กหลายแต่คนจะเรียกกันนะครับ แต่ถ้าหน่อที่เขาออกแบบปกติเขาหน่อก็จะใหญ่ๆในช่วงหน้าฝนนะครับมันก็จะไปต้มกินอร่อยนะครับ นี่ครับหน่อเล็กๆนี้นะจะเอาไปแกงลองดูนะครับมันจะอร่อยหรือเปล่านะครับ มันมีหน่อไม้ไร่ด้วยนะครับนี่เป็นหน่อไม้ อันนี้ตัวนี้ชนิดนี้เป็นไผ่ ไผ่ไม้ไผ่เปาะนะครับที่เขาทำข้าวหลามนะครับ มันหน่อมันใหญ่ลองเก็บไปรวมๆกันไปดูนะครับมันจะแกงได้หรือเปล่านะครับมันหน่อมันใหญ่ดีนะครับฝั่งทางนี้ก็จะมีต้นผักหวานเยอะเหมือนกันครับแต่ต้นผักหวานแถวนี้ก็ไฟไหม้ไฟลวกหมดครับมันยังไม่ป่งยอดนะครับนี่ครับเริ่มแตกตาออกมานิดเดียว ตอนแรกนึกว่าจะมาหาผักหวานด้วยแต่คงจะไม่ได้แล้วนะครับ นี่ครับซากของคนที่เขามาหาก่อนเรานะครับมีรอยรอยทิ้งไว้ด้วยนะครับ มีคนมาหาก่อนเรานะครับแต่มันก็เพิ่งแตกตาออกมานะครับมันยังไม่แตกยอดเยอะนะครับ เดี๋ยวเราก็จะเก็บแต่หน่อไม้ไปก่อนครับช่วงนี้ผักหวานก็คงจะยังไม่ได้นะครับ เดี๋ยวจะไปหาอีกฝั่งหนึ่งนะครับที่เขาออกยอดก่อนนะครับ นี่ครับผมเดินทางมาถึงบริเวณที่เป้าหมายของผมจะมาก็คือป่าไร่นะครับ ที่เป็นหน่อไร่ ออกเยอะนะครับ ผมคิดว่า มันจะออกหน่อออกแตกตาแต่ก็ยังไม่แตกตาแตกหน่อครับมันมีแต่กอไร่ที่ไฟไหม้ครับ แต่ถ้าหน้าฝนหน้าที่เขาออกหน่อนะครับแถวนี้จะหน่อเขาจะใหญ่นะครับแต่มันอยู่ไกลครับไม่มีใครขึ้นมา เอาหรอกครับมันอยู่บนเขาสูงนะครับนี่ครับ ต้นเขา จะใหญ่มากเลยครับหน่อก็จะใหญ่ด้วยนะครับ ผมเคยขึ้นมาอยู่ครั้งหนึ่งครับครับผม ตอนนี้ก็เดินทางมาถึงทางลงแล้วครับวันนี้สรุปผลงานเลยนะครับก็ได้ของกินเยอะอยู่ครับ นี่ครับแดดเริ่มร้อนแล้วครับผมเดินทางอ้อมเขาไป ตั้งเกือบ ลูกหนึ่งเลยนะครับก็ได้ผักหวานมา ถุงหนึ่งนะครับประมาณนี่แหละครับ พอได้กินอยู่นะครับ แล้วก็มีหน่อไม้เล็กนะครับไม่ค่อยเยอะแล้วครับเพราะว่ามันเริ่มจะ ออกแบบเขาเรียกว่าแก่หมดแล้วนะครับอันนี้ก็ได้แค่นี้ก่อนนะครับขอบคุณนะครับบ๊ายบายครับผม